รักรักเธออยู่เสมอ หมดใจเด้อที่ให้ไป บ่แบ่งไผ รักรักจาง บ่มีทางเกิดกับน้อง ทุ่มเทรัก สองเรา เสมอมา วันนี้ที่เรามี กันและกัน ไม่แปรผันถึงวันวานจะผันผ่าน ทุกกาลวัน คือเรา เท่านั้นพอแค่อยากจะขอเธอให้ช่วยรักกัน ก่อนจะไม่มีวันพรุ่งนี้ อยากให้สิ่งดีๆกับเธอ ก่อนจะไม่มีฉัน อยากให้มันอยู่ในใจของเธอ ความรักของอ้ายที่ได้เจอ สร้างมันด้วยมือ ของอ้าย อ้ายบ่ฮู้ลมหายใจ ของอ้าย จะยาวนานได้ส่ำใด บอกบ่ได้ อาจวันนี้พรุ่งนี้สิ้นไป ไม่แน่นอนแต่จะทำทุกวันให้ ดี เท่าที่มี เวลา ฉันสัญญา กับเธอ ก่อนจะไม่มีวันพรุ่งนี้ อยากให้สิ่งดีๆกับเธอ ก่อนจะไม่มีฉัน อยากให้มันอยู่ในใจของเธอ ความรักของอ้ายที่ได้เจอสร้างมันด้วยมือ ของอ้าย อ้ายบ่ฮู้ลมหายใจ ของอ้าย จะยาวนานได้ส่ำใด บอกบ่ได้ อาจวันนี้ พรุ่งนี้ สิ้นไป ไม่แน่นอน แต่จะทำทุกวันให้ ดี เท่าที่มี เวลา ฉันสัญญา กับเธอ